ไม่ต้องค่ะพร้อมกันสี่คน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่กลับแล้ว
เอาดอกไม้นัดเฟิร์สกับ markpoom ไว้เที่ยง ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้ว
สูงกว่าผมเยอะมากเลยขนาดผมเสริม
ใครเป็นน้องใครเป็นพี่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่น้องแล้วแม่
จบก่อนมันอีกผมยังไม่ได้รับเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้เป็นวันรับปริญญาของผมเอง ปีเดียว
ปีเดียวจบเป็นใครวะ
ภูมิใจ
ภูมิใจไม่ต้องให้ตังค์แล้ว
เป็นหมดเลยพวกหน้าด้านนี่มันแทรกแล้ว
กูชี้หน้าให้ได้
เอามาแลกกันเนี่ยเอาดอกไม้ก็เอามาแลกกับผม
แบบมองฟ้าขึ้นไปเลย
ทำไมครับ
ทำไมอนาคตของเราครับเอ้ย
ตอนนี้กำลังอยู่ที่งานรับปริญญาของน้องเสือนะครับ ซึ่งผมต้องเป็นแขกรับเชิญใช่ไหมจริงๆอ่ะ แต่ว่าทุกคนมาสายผมก็เลยต้องมาเปิดรายการให้ ผมไม่ผิดหวังอะไร ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรอยู่แล้วกับสองคนเนี้ยมาสายตลอดนัดเที่ยงมาบ่ายนัดบ่ายมาเย็น ผู้มีพระคุณในการเรียนจบอีกหนึ่งท่านตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วครับ นัดเฟิร์สกับ markpoom ไว้เที่ยง ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วถามว่าแปลกใจไหม ไม่ ผมยังไม่ได้ตัดเล็บเลย แม่ครับผมมั่นแล้วนะครับ ฉีดยาเว้ย
ไม่มันดูธรรมชาติ
ใครแต่งให้นะ
ไม่สดถ้าแต่งหน้าตั้งแต่6 โมงเช้า
ใครแต่งให้นะเมื่อเช้า
พี่ต้อม
พี่ต้อม
มันสูงกว่าผมเยอะมากเลยขนาดผมเสริม
ใครเป็นน้องใครเป็นพี่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่น้องแล้วแม่เพิร์ดอยู่เหมือนพี่เสือจริงๆดูมีแบบดูดิพี่เสือดูดิ
มีโอบด้วย
เหมือนมากเหมือนใครเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
อันนี้เขาถ่ายวิดีโอนะ
ก็นั่นแหละ
นี่มึงเอาโทรศัพท์ไว้ครับ เป็นไงเพื่อนผมไม่รู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องไม่รู้คุยไม่คบกันมาได้ยังไง
ดูชุดข้างในก็รู้แล้ว
อันนี้คือเพื่อนที่คณะครับผมกันซีนทุกคนในคณะผม
ไม่ค่อยมีรูปดีๆกับชาวบ้านเขาเลย
หนูอยู่ไม่เฉยเอง
ไม่ยอมถ่ายดี
ต้องเซ็นข้างนอกหรือข้างในอ่ะ
หนูจะเซ็นที่แขนแม่ไหมล่ะ
อันนี้จบแล้ว
จบไปแล้ว2 ปียังไม่ได้รับปริญญา
จบก่อนมันอีกผมยังไม่ได้รับเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอต่อไปรอต่อไป
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ที่มศววันนี้เป็นวันรับปริญญาของ
ผมเอง
จบแล้วเหรอจบแล้วเรียนเร็วว่ะกี่ปีเรียนกี่ปีเนี่ย
ปีเดียว
ปีเดียวจบเป็นใครวะ
มาแสดงความยินดีกับพี่เสือนะครับเพิ่งเรียนจบใช่ใช่ใช่พี่ก็เพิ่งเรียนจบไม่ใช่เหรอ
โอ้กูเรียนจบมากูยังไม่ได้รับเลยเสือ
รับก่อน
เมื่อกี้มีเรื่องเล่าให้ฟังหาจัด
ทำไมอ่ะ
ต่อแถวอยู่ใช่ป่ะมันจะมีแถวแทรกเลยเนี่ยมันจะมีแถวแทรกแม่มีเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่คนเดินมา กูเห็นหมดเลยพวกหน้าด้านนี่มันแทรกแถว
กูชี้หน้าให้ได้
กูชี้หน้าพวกมึงเรียงตัวได้เลยนะตอนนี้ก็เสือกำลังแบบถ่ายรูปกับเพื่อนๆแฟนๆอะไร
อันนี้เขาเป็นนักแสดงซีรีส์เรื่องเดียวกันรู้จักบ้างไหม
ไม่ได้จะหันไปแค่พูดเฉย
คืออะไรนี่คือมาเปิดคลิป
มาเปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวกูกลับแล้วนะ
นัดเที่ยงนะ
เดี๋ยวกลับแล้วไง
อ๋อเดี๋ยวกลับแล้วมาเปิดคลิปให้แล้วกลับเลย
นี่เอาเร็วๆไม่ต้องถ่ายพร้อมกันสี่คน
แป๊บนึงเอาดอกไม้ไปเก็บก่อน
เสร็จแล้วกลับแล้ว
ถ่ายรูปกันไหมคะถ่ายรูปกันไหม
ผู้ชายเรียนจบแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจ ดีใจ ภูมิใจ
ภูมิใจไม่ต้องให้ตังค์แล้ว
เสือเขาคิดถึงวิธีการหาเงินที่ใช้ชีวิตในอนาคตแล้วทำยังไงสอนไปแล้ว
ขอแม่ ขอไปก่อน
ขอไปก่อน เขาเรียกว่าเป็นการขอทำทุน
ใช่คนเราไม่ต้องมีแบบจุดสตาร์ทเนาะ จะแบบอยู่ดีๆสตาร์ทมันปึ้งปึ้งปึ้งได้ใช่
โอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับคุณแม่
ขอบคุณครับพี่เต้
พี่เก็บให้
เก็บให้ พี่เต้บอกเอามาแลกกันเนี่ยเอาดอกไม้เขาเอามาแลกกับผมเลย อีกคนนึงที่ทำให้ผมเรียนจบครับเฮ้ยไม่ใช่ก็ฝึกงานไง โอเค
1 2 3
แมลง
ครับ
คนมาเยอะมาก
วันนี้ก็นี่แหละครับมาหาเสือแค่นี้แหละกลับแล้ว
ปิดคลิปแล้ว
ปิดคลิปแล้ว
วันนี้ก็อ๋อยัง
เป็นไงบ้างครับ
ความ
ขอเดียวอ่ะมาที่
คือผมถามแล้วเขาก็ไม่ตอบผมแล้วก็ไปหาคนอื่นเลย เรามาถามถึงความรู้สึกดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
เรียนจบแล้วรู้สึกไง
เรียนจบแล้วนี่เลยครับผมแบบมองฟ้าขึ้นไปเลย
ทำไมครับ
ทำไม
อนาคตของเราครับ
เอ้ย
ก็รู้สึกโล่งรู้สึกว่าแบบเราได้ทำสิ่งที่แบบความฝันของครอบครัวได้สำเร็จ
มึงปล่อยผ่านเรื่องเมื่อกี้ไปจริงๆเหรอ เรียนจบแล้วก็เป็นการเริ่มต้นชีวิต ที่ดี
เอาเป็นว่าดีใจด้วยนะครับ
ครับผม
แสดงความยินดีกับพี่
ได้เลย
Congratulation นะครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ถ่ายรูปรวมกันก่อนนะครับ
พี่มาร์คครับผม
2 3 2 3
วิดีโอเหรอครับ
สู้แดด
สวัสดีครับผมชื่ออูเองฮะ
ครับผมไปถ่ายรูปกันครับ
มึงทำเหมือนนักศึกษาเด็กเด็กมาครับตามไปดูกันครับทุกคน
โอเคครับ
เดี๋ยวเราปิดคลิปกันแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน
ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วเสร็จแล้ว
ปิดแล้วเหรอยังไม่ได้คุยกับกล้องเลยมัวแต่ไปถ่ายรูป
EP ต่อไปก็เป็นแขกรับเชิญนะคะเจอเลย
เดี๋ยวมาปิดคลิปกับพี่เสือก่อน
อยากทราบว่าน้องเสือนี่จบจากคณะอะไรมาครับ
ผมจบจากนี่ครับสีขาวก็คือคณะมนุษยศาสตร์ครับผม
เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นมนุษย์
แล้วเป็นไงบ้างครับทุกวันนี้
ไม่เป็นมนุษย์
ไม่ได้เป็นไง
มนุษยศาสตร์คือเรียนภาษาเรียนเกี่ยวกับภาษา
ผมอะจะบอกว่าผมลืมสังเกตว่าแบบแต่ละคณะมันก็จะมีสีบ่งบอก
ใช่
ใช่
ที่จะมีแบบว่า
แต่สีเนี้ยสวยสุดละ
ทำไม
จริง
เพราะผมใส่อยู่
ถามถึงความรู้สึกพี่เสือหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างเรียนจบแล้วรู้สึกยังไง
เรียนจบแล้วคือก็เป็นความรู้สึกที่แบบมันต้องเริ่มใช้ชีวิตแล้วแหละจริงๆใช่มันก็มีแบบมันมีทั้งความกลัวทั้งแบบความดีใจเนาะที่แบบมันสบายว่าเรียนจบแล้วแต่มันมีความกลัวนำ
บอกเลย
ยังไงต่อวะ
เดี๋ยวชีวิตมันจะโล่งแบบตื่นมาอีกวันแล้วกูทำอะไรวะ
ต้องทำอะไรวะมันจะเป็น
วันนี้กูทำอะไรวะ
ใช่มันจะเป็นวิววิวหน่อย
ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็
ขอ
ลาตัวไม่พูดพร้อมกันนะ
ไม่ได้ถ่ายนานไม่ได้ถ่ายนาน
ไม่ได้ถ่ายนานไม่ได้ถ่ายนานหลายเดือน
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
เอาเถอะเอามึงห้ามทำไมอ่ะ
นานจะดีเดี๋ยวนาน
สำหรับวันนี้นะครับทุกคนพวกผมขอ
ลาตัวไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะลูกสำเร็จในทุกสิ่งที่หวัง
สาธุ
ขอให้แบบว่าแบบเป็นชีวิตการงานที่แล้วขอให้ก็เจริญรุ่งเรืองเนาะงานเข้าเยอะๆอะไรอย่างนี้ และขอให้ youremysky
ปังปังนะครับ
ปังปัง
ดังปังเปี้ยงเปี้ยงพุ่ง
ก็ขอให้เสือมีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง อาชีพการงานนะครับเรื่องทุกอย่างเลยการใช้ชีวิต แล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้ละครดังๆปังๆ แล้วก็มีเรื่อง 4 5 6 7 8 ตามมาเรื่อยๆ
ก็ขอให้น้องเสือประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ เพราะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นหลังจากทำเรียนจบนะ ต่อไปทำงานก็ขอให้ชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกเลย
ขอบคุณมากครับทั่วโลกแบบ worldwide
ถูกต้อง
ยา
ก็เสือก็ประสบความสำเร็จเรื่องการเรียนแล้วเนาะพี่ก็อยากให้เสือประสบความสำเร็จเรื่องการงานด้วย
โอเค
ใช่ซีรีส์ปัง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 
ปัง
ปัง
เย่
ปัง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 
ปัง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 
ทุกคนพูดไปหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ก็เป็นตัวแทนสัญญาว่าจะหางานมาให้เสือทำเยอะๆขอให้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังสมความตั้งใจ
ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรื
แฟนคลับเยอะๆสู้ได้งานไหลมาเทมา
จบแล้วนะคะเก่งมากๆ ก็ต่อไปนี้ก็ทำงานแล้วปังปังปังเย่
ขอให้พี่เสือใช่ไหมในการงานเนี้ยโชคดีทำอะไรก็สำเร็จรวยๆ แล้วก็ได้ มีความสุข
ขอบคุณมากครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องการงานครอบครัวสุขภาพงานเยอะๆปังๆนะจ๊ะ
สาธุขอบคุณมากครับ
ค่ะก็แสดงความยินดีกับน้องเสือนะคะ ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ขอให้แบบประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ
Congratulation นะครับผมก็ขอให้ น้องประสบความสำเร็จต่อๆไปนะครับ แล้วก็มีซีรีส์อีกเยอะๆนะครับรอติดตามอยู่ครับ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับใบปริญญาตรีใบแรกของน้องเสือนะครับ ก็ หวังว่านะครับในอนาคตก็การเรียนเป็นสิ่งสำคัญ ก็อาจจะพัฒนาตัวเองได้ถึงปริญญาโทนะครับในวันนี้ปริญญาตรีแล้วเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแน่นอนนะครับยินดีด้วยนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยที่เรียนจบแล้วก็ขอให้มีผลงานต่อๆไปเยอะๆ แล้วก็ มีงานเข้ามาเยอะๆ ยินดีด้วยค่ะ